ฮะเดินจ้า เออหลบมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ได้ลง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้องมื้อนี้เฮามีซองซาวมาอ้อซ่องนำพี่น้อง น้องหักของเป้นั่นเองพี่น้องสิพาสิเพิ่นลงไปโซนพี่น้องไปกิน กินปลา
กินมาห้ามดอก
กินมะขามดองพี่น้องมารุ่นนำกันมื้อนี้เฮามีนางเอกเข้าซ่องนำซองซาวพี่น้องนี่คือนางเอก เข้าพี่น้องนี่นางเอกใหม่ <laughs> สวัสดีที่แนะนำตัวแน่
สบายดีซื้อผูเด้อ
นั่นเด้
สวัสดีชื่อนิดเด้อ
นี่เด้
สบายดีชื่อนุ่นนะ
นั่นเด้
สบายดีชื่อลาย
เอาวันนี้ฮะสิเริ่มไปกันเลยพี่น้องสิไปค้นหามะขามดองที่เป้เซิงไว้ในโซนพักกันเลยพี่น้องว่าสิอยู่จุดใดพี่น้องเอาไปกันเลยย่างก่อนสิเจ้า ย่างก่อน ติดตามมาเบิ่งมาโซนนำกันเด้อพี่น้อง ว่ามะขามดองเป้นักเซิงไว้อยู่บันไดพี่น้อง มีคอนเทนต์นี่ได้พี่น้องเป้ก็มีคอนเทนต์แบบพิเศษลักลี่ข้าเจ้าไว้นะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดโซนแล้วเด้อ น้องห่างเขากำลังไขประตูฮอดโซนคนเด้อขามดอกอยู่บ่เด้อบุกเลยโลด ปะทะ <laughs> มาบุกโซนเป้พี่น้องมื้อนี้ นางเอกสี่คนพี่น้อง มีแต่สาวโสดทั้งนั้นมีแต่คนงามๆเอาซ่านมาอยู่ที่ไปเถอะก่อน โอ้ยแก้วที่นี่พ่อ คนคน <laughs> มาเบิ่งพี่น้องน้องผู้เอามาคน มาเบิ่งตะกล้องคนคน
เอาคนก็มีเพลง
ทุกคนตอนนี้น้องหากำลังค้นหา น้องห้างหากำลังค้นย่างเฮ้าเลยแม่ นุ่นได้ไร น้องห้างหากำลังค้นหา
มีแม่เนาะอยู่ไหนนี่นะ
หามาข้ามดอกพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตะกี้เป็นคนนี่พี่น้อง หาเด้อหาเด้อ ตอนนี้หามาข้ามดอกอยู่เด้อ โอ้มาแล้วแม่ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน น้องนิดเถาเองพี่น้องเอ้ยป้า
ตาไว้
คือบุญป้าเจอลี
เออ
คนงามเนาะพี่น้องเนอะเอาวันนี้สิไปกินกันเลยพี่น้อง
เอาเมื่อ เอาโทษโทษ
ถ้ามาข้ามเห็นเลยพี่น้องเลยไปไปกันเลย สิไปกินกันเลยพี่น้อง
คอยแล้วแหนมอีนิดอีนิดกะ
<laughs> พี่น้องตอนนี้ เพิ่มตากล้องเฮาก็เข้ามาเลยพี่น้องเป็นจากซาวนี่ห้าซาวป้าพี่น้องวันนี้ซ่องเป้มีแต่ คนงามๆเข้ามาพี่น้องอ่ะตอนนี้สิเริ่มกินกันเลยพี่น้อง ใครเลยแม่
นะกดเป็นคนเปิดได้
น้องหักเข้ามาบุ่นดิพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้โบง
นี่เนาะเออน่ะหาเมียโบงมาเนาะจกวะนะมีเป็นไปนอกมือกันล่างเลย
บ่น่าท่อเอาเป็นยัง
เออทอดลงมาเออทอด
น้ำมันกะ
เยอะๆๆเบิ่งเย็นน้ำมันนอกก่อน
ท่อน้ำมันออก
นี่แซ่บอยู่บ่สิจ้ะ
ยังไม่สี่อิ่ม
ยังมีสีเนาะ มันรุ่นนำกันว่าแซ่บหรือมีแซ่บก็ได้
แค่นี้น่าซิมแซ่บ แซ่บ
สิจะเอาบุญอะไรเนาะซองเธอได้กินเนาะแต่ก้อนก็ได้กิน
เราก็คนได้กินแต่ก่อน
เอ้า แม่นบ่
อืม
อีนิดก็มาอ่านไม่แม่
ไม่ได้มา
เอาไว้ให้เขาแน่อ่ะพอ
น้ำมันอันนั้น น่ะ
อ่าน
เห็น
อ้าวมาหน่อยนี่ ตอนนี้เย็นน้ำมะขามดองอ้ออยู่พี่น้องมารุ่นมารุ่นนำกันก่อนจะกินก็ต้องอันนั้นก่อน
ข่อยอยาก
พอแล้วนะอ่ะ นี่ เอากินแล้วแม่
ลงมือก่อนเด้อ
ค่อยเป็นน้ำตาลไว้สองมื้อยังไม่ทันได้กิน นี่ก็ได้กินแล้วแม่เด็กๆน้องนุ่นน้องดอนได้ได้
พี่น้อง
ค่อย
แซ่บเซอร์พี่น้องหวาน
บ้านบ่ ค่ะเนาะ
แจ่วนี่แซ่บ
เออเจ๊ใช่ <laughs> มามาพี่น้องกินมะขามดองคนไทยก็เอิ้นมะขามเลยนะ
ก็มา
มะขามแซ่อิ่มเนาะ
จักเบ่ ก็มาห้ามลองเนี่ย
มะขามเซอร์มึงเธอคอยเห็นเขาเจ้าเม่นนะใต้คอมเมนต์เขานะ
แม่นมั้ง
เนาะ อืมว่า นี่กับแย่ก็ได้คือแต่ก่อน
มะขามยั่วๆจ้า
อืมเป็นน้ำตาลไว้ได้มือจนหวาน หวานจนมีส้มเนาะ
อืม
เอาให้มาห้าม
บอนเก่า แซ่บ
ชีนี่ก็แซ่บบ่
แซ่บ ก็ได้
ป้าได้ ป้าตายมาปะ ครับครับพี่น้อง เอ๊ะตอน ตอนทำสีตอนคอยจะเป็นน้ำตาลนะแซ่บแต่มันหวานพวก
มามาครับ
มันมีรสชาติส้มนะ มะขามเนี่ยชุดส้มมารีผัว คนไม่ได้จัง ลงน้ำตาลเชื่อเสือหวานจบเจอ
อันนี้เท่าไหร่
อือ เมื่อท่านั้นน่ะบ้องก็เด่นมาส้มง่ายกับง่ายกับหมูส้มกับส้มกับหมู
เจ้าเจ้าป้อเจ้าคือเจ้าคือมีต้มอ่ะนะ
ฮะฮะนะ
นี่คนบอกอ่ะตัวต้มน่ะแซ่บด้วยเนาะ
นะ อืมมันมันได้นวลได้ อืม
ไปป้าป้า
มาเก็บผักบง
เด้บักบง ป้ามาขอบักบง
เออร้านได้ไหม
ถ้าตักไม้โปรน้ำนี่
ต่อ
มาเด้อพี่น้อง
มันตักเขาโง่
ฮัลโหลอีแห้ง
ฮะ
ฮัลโหลอีแห้ง
มันเหม่อแหละมันเน้นแต่มันย่อมารอบท้อง กินมาห้ามดอกนะป้า อ๋อคุยกันจนดีนี่
จนลืมเขาตั้งกล้องเรียก
โอ้มาเตะกันจนสูงแล้ว
อ่ะพอเอ็ดเองนะ
อันนี้ได้
อืม เอ็ดเองมัน
ป้า
หายมากง่าย มาชิมเบิ้งมามาห้ามนี่ มีส้มมีเปลือเลยป่าเอ้ย เอาป่าชิมนะน้อง
มาบอกบ้านตอนนะเป้
ฮัลโหล จักแล้วมันเกิดเองมัน
โหพูดหลายๆเพลงอย่างนี้ได้ค่ะ บอก
คอยคอยเชื่อคอยโหดแพบนะป้าโหดแล้วก็แพบมัน แพบเอ็ดมันแล้วก็มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ
หลายๆเด้อ
คอยโคหวานช่องมือช่องมือแล้วนะด้านนอกคอยโคพวกตาหลีนั่นไงจูง
แห้งนะมือแล้ว
ตัวดำๆอันหวานกว่า
เออ หาหมาเจ้าอืม เนี่ยนะก็ย่อมามือปีนี่
เขาแห่นะมีเป็นเปล่า
เปลี่ยนแล้ว มาหน่อยมาง่าย กินลื่นอย่างแซ่บเลย กินกับเจ้าเพชร มันมีอันนั้นจ้ะมีแซ่บจ้ะ
มันไม่ส้ม
ปอกมีแซ่บเนาะต้มเอาแซ่บลื่นกว่าหวานเนี่ย
มันตัวบ้าเลยเอ๊ะ
มันนะ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
มันจะนอนนอนกันเนาะ
มาตลอดเรื่องกิน
มันตลอดเนาะ
ว่าเรื่องกินยืนหนึ่ง
อ่าพี่น้องมาวันนี้เป้กับสิคอจบคลิปสุดนี้เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็พาน้องๆสาวๆเชิญมากิน มะขามดองพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
ขึ้นเสียงข้างในนั่นก่ะ อ่าห้องกันได้ดิ แซ่บพี่น้องเอ้ย เอามาวันนี้เป้ก็ขอฝากให้ทุกคนเข้าเบิ่งแล้วก็ถ้าว่า คลิปนี้ถูกใจก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้เด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อ